สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เราจะมาดูกันนะว่า
少し体を動かしたいな。
Archer นักธนูเนี่ย ถ้าชาร์จยิงนะครับ มันจะเป็นการโจมตีแบบ Critical 100% จริงหรือเปล่า หรือว่าค่าที่เราเห็นนั่นน่ะ มันไม่ใช่ Critical มันคือค่าอะไรก็ไม่รู้ ค่าจำเพาะเจาะจง ค่าของการโจมตีแบบนั้นนะครับ ที่ผมยกขึ้นมาอย่างนี้เป็นเพราะว่ามีข้อความแบบนี้ปรากฏขึ้นครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดู พอมีคนท้วงมาแบบนี้ ผมก็เลยมานั่งนึกว่า อ้าว งั้นที่เราคิดว่าใช่ มันไม่ใช่เหรอ ก็เลยต้องทำการพิสูจน์ขึ้นมาแบบจริงจังนะครับว่า อ้าว ตกลงมันจริงไม่จริงนะครับ งั้นมาดูกันเลยดีกว่า คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อนะครับ ตอนนี้รายละเอียด Amber ผมเนี่ย มีความแรง critical อยู่ที่ 85% นะครับ อัตราคี 5% คือต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก งั้นก็ยิงนะครับ 594
試合をしよう。
โอเคนะครับ ผมจะทำการทดสอบ 3 ครั้งนะครับ 594 594 นะครับ ไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปกว่านี้แล้วล่ะ ทดสอบ 3 ครั้งเหมือนกันหมดนะครับ ถ้างั้นมันก็คือค่าคงตัว คุณจะเรียกว่าค่าอะไรก็ช่าง เอาไว้ก่อนนะครับ แต่มันคือ 594 งั้นตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวแปรละ ตัวแปรก็คือ artifact ตัวนี้ artifact ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตี 9 นะครับ ดังนั้นพลังโจมตีผมจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าความแรงคีเพิ่มขึ้นอีก 26.8 นะครับ ผมจะใส่เข้าไป เช็คนะครับ ความแรงคีขึ้น 111.8 นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้น 26.8 อ่ะ เมื่อตัวแปรเปลี่ยนมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ความแรง critical เพิ่มขึ้น 26.8 นะครับ มาดู 698 ครับ พลังโจมตีสูงขึ้นกว่าเดิมอีก 104 หน่วยครับผม ถ้าจะลบกับโจมตีตรงๆ ก็พลังเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 90 หน่วย 698 ครั้งที่ 2 ครับ เอาละ ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่ 3 พอ 698 ครั้งที่ 3 นะครับ
ついてこれるかな？
คือไม่ว่าข้อมูลที่ผมค้นพบณตอนนี้นะครับ มันคืออะไร ยังไงก็ตาม ณ ตอนนี้ผมขอเชื่อว่านะครับ การโจมตีของนักธนูแบบชาร์จยิง ทุกครั้งคือการโจมตีแบบ critical นะครับ เพราะว่าการทดลองมันออกมาแบบนี้ ซึ่งถ้าหากว่ามันผิด หรือผมเข้าใจผิด ก็ขออภัยด้วยณตอนนี้และในอนาคตนะครับ ถ้างั้นก็จบคลิปนะครับ ที่จะอธิบายแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ